สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ GG World วันนี้นะคะจี้จะมาแชร์ podcast ที่จี้ชอบที่ใช้ตอนฮิวใจตัวเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่รู้สึกเศร้าหรือผิดหวังจากความสัมพันธ์นะคะ podcast ที่จี้อยากจะมาแชร์วันนี้ชื่อ podcast ว่า Jillian on Love นะคะ by Jillian นะคะ Jillian เนี่ยเขาเป็น relationship coach นะคะ เป็นโค้ชเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนาะเขาทำงานด้านนี้มาประมาณ 20 ปีแล้ว แล้วก็จี้เนี่ยบังเอิญไปเจอเขาใน Instagram แล้วก็รู้สึกว่า podcast ของเขาเนี่ยมีประโยชน์มาก ๆ ที่ช่วยให้จี้เนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ของจี้ด้วยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจคือจิลเลียนเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครสักคนได้เนี่ยต้องเริ่มจากการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อน ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครที่กำลังอกหักอยู่ ไม่ว่าใครที่กำลังต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้ หรือใครที่อยากจะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้นเนี่ยจี้ว่า podcast นี้มีประโยชน์มาก ๆ ค่ะ จี้ฟัง podcast ของเขาไปค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวจี้จะขึ้น list ของ episode ที่จี้ชอบนะคะ ให้ทุกคนดูว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี five step to transform your relationship นะคะ ก็จะพูดถึงว่าถ้าเราอยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้มันดีขึ้นเนี่ย เราสามารถทำยังไงได้บ้าง หรือ seven question to ask yourself นะคะ before you end your relationship เนาะมี The Art of Choosing the Right Partner, How to Love and Heal with Dr. Nicole นะคะ หลายๆ episode ที่เขาจัดทำขึ้นมาเนี่ยไม่ได้โฟกัสแค่ว่าสำหรับคนที่โสดอยู่ คนที่กำลังอกหักมา หรือคนที่กำลังมีความรักนะคะ คือเขาเน้นสำหรับใครก็ตามที่อยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือมีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย ก็ตัวเนี้ยจะตอบโจทย์สำหรับทุกคนเลย ในคลิปนี้นะคะ จี้จะมาแชร์เป็นพิเศษใน episode ที่จี้ชอบมาก ๆ นะคะ episode นี้ชื่อว่า five steps to self love นะคะ ก็คือจูเนียเนี่ยพูดถึงวิธีที่เราสามารถเพิ่ม self love ให้กับตัวเองได้ หรือการที่เราฝึกที่จะรักตัวเองค่ะ เขาแนะนำมาอยู่ 5 step step แรกนะคะ ในการที่จะรักตัวเองเนี่ย คือการเลือกว่าจะใช้เวลากับใคร แกบอกว่า we are who we spend time with นะคะ หรือถ้าจะแปลก็คือว่าเราใช้เวลากับใครเราก็จะเป็นแบบนั้น เราเนี่ยจะเลือกจะใช้เวลากับใครได้เนี่ยเริ่มจากการที่เราเนี่ยต้องรู้จักตัวเองค่ะ คือเราต้องรู้ว่าสิ่งไหน เป็นสิ่งสำคัญกับเรา สิ่งไหนคือสิ่งที่เราให้คุณค่า สิ่งไหนที่เป็นสิ่งสำคัญกับเราไลฟ์สไตล์แบบไหนที่เราอยากจะใช้นะคะ หรือเราอยากจะมีชีวิตแบบไหน ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไร พอเรารู้แล้วเนี่ย เราก็ต้องเลือกค่ะ ต้อง take action รู้อย่างเดียวไม่ได้ ต้องคิดว่าใครบ้างที่ถ้าเราอยู่ด้วยแล้วเนี่ยจะส่งผลหรือจะ influence ให้เราเนี่ยเป็นไปในแบบที่เราต้องการนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะเป็นคนขยัน การที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่ของเรากับคนที่เป็นคนขี้เกียจเนี่ย มันยากที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราในการที่จะทำให้ดีขึ้นนะคะ หรือในการสร้างแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราขยันมากกว่าเดิม หรือพัฒนาตัวเองมากกว่าเดิม ถ้าเราอยากจะมี mindset อยากจะเป็นคนที่มี mindset ที่ดีๆ การที่เราอยู่แต่กับคนขี้บ่น การที่เราอยู่กับคนที่นินทาคนอื่น เราก็จะไม่ใช่ทันทีทันใดนะคะ แต่มันจะหล่อหลอมให้เราเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเนี่ยการตระหนักการคิดว่าอะไรที่เราต้องการ การเลือกใช้เวลาของเราเป็นหนึ่งในการสร้าง self love ให้กับตัวเอง ข้อ 2 นะคะ คือ connect with your body นะคะ หรือ move your body จิเลียเนี่ยเขาเน้นถึงการรู้จักตัวเอง โดยผ่านการขยับร่างกายนะคะ อาจจะเป็นการออกไปวิ่ง ออกไปเดินเล่น การออกกำลังกายต่างๆนะคะ ยกน้ำหนัก หรือจะเป็นการทำโยคะ ยืดร่างกายตัวเอง ก็คือกิจกรรมที่แนะนำมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เราใช้เวลาอยู่กับตัวเองอะค่ะ การที่เราได้ขยับร่างกายเนี่ย หรือการที่เราได้ฝึกใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ซึ่งจิเลียเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสว่ากิจกรรมพวกนี้คือเพื่อที่จะให้เรานั้นจะมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบนะ มีซิกแพคหรือมีกล้าม หรือว่ามีร่างกายที่ไม่มีที่ติ แต่เป็นการทำกิจกรรมเพื่อ connect กับร่างกายของเรา แกบอกว่าข้อดีของการที่เราทำกิจกรรมพวกนี้มันทำให้เราฝึก intuition muscle นะคะ ปกติแล้วใช่ไหมคะ เราจะรับรู้ผ่านประสัมผัสทั้ง 5 หรือ 6 นะคะ รับรสกลิ่นเสียงต่างๆเนี่ย แต่แกบอกว่ามันมีคอนเซปต์หนึ่งที่เรียกว่า intuition ที่เราเองเนี่ยตระหนักหรือรู้ได้โดยที่ไม่ต้องมีการสอนมาก่อน ภาษาไทยน่าจะเรียกว่าปัญญาญาณ ซึ่งมันไม่ใช่ว่าเป็นสัญชาตญาณนะคะ intuition เนี่ยแกบอกว่ามันสามารถฝึกได้ อย่างเช่นนักบริหารนะคะ เขาใช้ intuition skill เนี่ยเป็นหลัก อย่างเช่นเวลาที่บริษัทหนึ่งบริษัทเนี่ยจ้างนักบริหารเข้ามาเนี่ยไม่เหมือนพนักงานทั่วไปที่ว่าจะต้องมีคนมาสอนถูกไหมคะ นักบริหารคือเข้ามาแล้วรู้เลยว่าจะต้องกำหนดทิศทางเหมือนกึ่นนะคะ บางอย่างที่เรารู้เองที่เรารู้ว่ามันจะดีโดยที่บางทีเราก็ไม่ได้คิดไตร่ตรองเป็นแบบ 1 2 3 4 เป็น logical เป็นเหตุและผลนะคะ แต่ว่ามันเป็น ความหยั่งรู้ที่เรารู้ได้เอง ซึ่ง skill เนี้ยจูเลียนบอกว่าการที่เราตระหนักรู้ตัวเองเนี่ยมันเพิ่มทักษะนี้ด้วยนะคะ พอเรา connect กับตัวเองเนี่ยการรู้จักตัวเองมันเพิ่ม self esteem ให้เราด้วยนะคะ มันทำให้เรารักในสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ การทำกิจกรรมพวกนี้เหมือนเป็นการฟังร่างกายของตัวเองด้วยค่ะ ว่าร่างกายกำลังบอกอะไรอยู่ เรากำลังเครียดไหม เป็นการเหมือนวินิจฉัยตัวเองค่ะ วินิจฉัยความรู้สึกความนึกคิดของเรา สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ เพราะว่าบางทีเราใช้เวลาชีวิตวุ่นวายกับสังคมข้างนอกนะคะ โดยที่เราไม่ได้ใช้เวลากับตัวเองเลย ส่วนในข้อที่3เนี่ย ข้อที่3จูเลียนเขาบอกว่าให้เราที่จะค้นหาความหมายของชีวิต explore what is meaningful for your life คือเราควรจะตั้งคำถามและหาคำตอบให้ตัวเองว่าสิ่งไหนที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายจูเลียนเขาแนะนำนะคะว่าให้ลองเขียนเลยใช้เวลากับตัวเองลองเขียนใส่กระดาษว่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมีความหมาย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายเนี่ยไม่เหมือนกันสำหรับบางคนอาจจะเป็นการทำความดีนะคะ เป็นการออกไปอาสาสมัครข้างนอกใช่ไหม หรืออาจจะเป็นการเขียน การร้องเพลง การทำงานศิลปะ การออกไปเที่ยวต่างประเทศ การตัดสินใจที่จะมีครอบครัวนะคะ บางคนอยากจะเป็นพ่อหรือแม่คน อยากมีลูก พวกนี้สำหรับแต่ละคนเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีความหมาย มีจุดมุ่งหมายและมีคุณค่านะคะ พอเรารู้แล้วเนี่ยจูเลียนบอกว่ามันสำคัญมากๆที่เราจะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการนะคะเราอยากได้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ชีวิตแบบนั้น ใช้ชีวิตที่ไม่ใช่เป็นชีวิตที่คาดหวังด้วยคนอื่น ไม่ใช่เพราะว่าสังคมคาดหวังให้เราใช้นะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เพราะว่าพอเราใช้ชีวิตในแบบที่ถูกคาดหวังจากคนอื่นนะคะ หรือเพราะว่ามีคนบอกให้เราทำอย่างเงี้ย มันทำให้บางทีชีวิตของเราเนี่ยมันน่าเบื่อ เราจะรู้สึกเบื่อหน่าย แล้วเวลาที่เรารู้สึกเบื่อกับชีวิตเนี่ย หรือเรารู้สึกไม่มีคุณค่าในชีวิตเนี่ย มันอาจจะส่งผลให้เราตัดสินใจทำบางอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีอะค่ะ แต่เราก็อาจจะเลือกที่จะทำ เขาเรียกว่า make bad decision อย่างเช่นอาจจะรู้สึกเหงา แค่อยากจะมีคนคุยด้วย ก็เลยเลือกที่จะหาคนมาคุยแล้วก็เป็นแฟนกับเขา ทั้งๆที่เขาเองไม่ได้มีคุณสมบัติ หรือไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ที่เราต้องการได้จริงๆอะนะคะ พวกนี้มันจะมีผลกับชีวิตของเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็แกก็บอกว่าคนเรานะคะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา สิ่งที่เราให้ความสำคัญในวันนี้ใน วันข้างหน้าอีกปี 1 ปี 2 ปีข้างหน้าเราอาจจะเปลี่ยนความคิด การที่เราเขาเรียกว่า self evaluate บ่อยๆ การที่เรามาคิดแล้วก็นึกถึงสิ่งพวกนี้บางครั้งบางคราวนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นการเพิ่ม self love ให้กับตัวเอง ส่วนข้อ 4 นะคะ raise your standard for a partner ข้อนี้เป็นข้อที่แกแนะนำโดยเฉพาะสำหรับคนที่โสดกำลังมองหาความรักความสัมพันธ์นะคะ แกบอกว่าสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยเราจะต้องรู้จักตัวเองเหมือนกันค่ะ ต้องรู้ว่าเรากำลังมองหาอะไรจากความสัมพันธ์ เราต้องรู้ว่าคู่ชีวิตหรือแฟนที่ดีคุณสมบัติมีอะไรบ้างนะคะ 1 2 3 4 เราต้องการแบบนี้เราควรจะเซตไว้เลยว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็เราต้องรู้จักที่จะปฏิเสธนะคะเราต้องรู้จักปฏิเสธโอกาสหรือสถานการณ์หลาย ๆ อย่างเนี่ยเพื่อที่ให้เราเจอคนที่ใช่ โดยที่เราจะปฏิเสธได้เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไร ขอบเขตของเรา boundaries ของเราคืออะไร ต้องรู้ว่าเราอ่ะอยากจะถูกปฏิบัติแบบไหน และคนที่เขากำลังจะเข้ามาเนี่ยเขาสามารถปฏิบัติกับเราในแบบที่เราต้องการได้ไหม ถ้าเขาไม่สามารถทำได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธนะคะ ก็คือการเพิ่ม standard เพิ่มมาตรฐานในการเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้นะคะ แฟนเนี่ยหรือสามีคู่รักเนี่ยเราจะใช้เวลากับเขาเยอะมาก ซึ่งข้อเนี้ยมันก็จะ relate กับข้อหนึ่งที่ว่าเราอยู่กับใครเราก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ทะเลาะ คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไร ฉะนั้นนะคะ การที่เราเลือกที่จะคบใคร ถูกไหมคะ เราต้อง set standard เพื่อที่ว่าเวลาที่เราใช้เวลากับเขาแล้วเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยจะช่วยกันและกันในการเติบโตค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะข้อแรกว่าเราอยู่กับใครเราก็จะเป็นแบบนั้น แล้วก็เราจะใช้เวลาของเราเนี่ยเยอะมากๆกับคนรักของเรานะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะจูเลียนเขาพูดถึงการเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองค่ะ Learn to regulate your emotions ข้อนี้เราอาจจะทำได้ด้วยการทำสมาธิหรือ moving your body นะคะ เหมือนกับข้อ 2 ที่บอกไป การ connect กับตัวเอง อาจจะเป็นการฝึกการหายใจ หรือว่ากิจกรรมอะไรก็ได้ค่ะ กิจกรรมที่มันส่งเสริมระบบประสาทของเรา ในการที่จะเพิ่มความสามารถของเราในการควบคุมอารมณ์นะคะ หรือความสามารถในการที่จะเผชิญกับความเครียดกับเรื่องแย่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นนอกเหนือจากนี้แกบอกว่าเราจะต้องฝึกที่จะมองโลกในแง่บวกอะค่ะ หลายๆ ครั้งเนี่ยเราเจอคนที่เขารู้สึกว่าโอ้ยเขาเป็นคนที่มี positivity จังเลย เขาเป็นคนคิดบวกจังเลย หรือบางคนบางทีเนี่ยเราเจอคนที่คิดแต่เรื่องแย่ๆเนี่ย สิ่งพวกนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ฝึกกันได้ ถ้า เราอยากจะมองโลกในแง่ดี เราอยากจะมองโลกในแง่บวก อยากจะเป็นคนคิดบวก เราต้องฝึกที่จะคิดแบบนั้น ที่จะมองโลกแบบนั้น แล้วก็สำคัญมากที่เราจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ปล่อยวางกับเรื่องที่ผ่านเข้ามา การมองมุมต่างๆ เพื่อให้เรานั้นสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อะค่ะ ซึ่งการฝึกต่างๆ พวกนี้มันจะช่วยเพิ่มความสามารถของเราในการที่จะควบคุม หรือในการที่เราจะตอบสนองกับปัญหาความเครียดกับเรื่องแย่ๆที่จะเข้ามาได้เนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในการที่เราจะฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ยการพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ การให้ร่างกายตัวเองได้มีเวลาฮีลจิตใจเนาะได้นอนพักผ่อน โดยสรุปเนี่ยทั้ง 5 ข้อที่จิเลียนเขาแนะนำมา ทั้งหมดเนี้ยต้องเป็นการที่เราฝึกนะคะ การที่เราจะรักตัวเองได้เนี่ยคือจี้มองว่ามันไม่ใช่แค่การที่เราตระหนักรู้อย่างเดียว เราต้องฝึกด้วย การที่เราจะเลือกคบคนคือเราต้องตระหนักอะค่ะ เราต้องเลือกต้อง make decision นะคะ ต้องฝึกที่จะคิดแล้วก็รู้จักตัวเองคือการที่เราจะรักตัวเองได้อะค่ะ มันไม่ใช่แค่โอเค เราจะรักตัวเองแล้วก็คิดคิดอย่างเดียวเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ว่าต้องลงมือทำด้วยนะคะ เราบางคนไม่ได้โตมาในครอบครัวที่มีความสัมพันธ์ที่ดี หรือเราเห็นหลาย ๆ ครั้งใช่ไหมคะ ที่เราเห็นว่าบางคนเนี่ยเขาอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ดี รู้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี แต่ก็ไม่กล้าออกมา บางครั้งเนี่ยมันเกิดจากการที่เรามี low self esteem อะค่ะ การที่เราจะรักคนอื่นได้ การที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้เนี่ยเริ่มจากการที่รักตัวเองก่อน แล้วก็การที่เราจะรักตัวเองได้เนี่ยมันต้องใช้พลังงานนะคะ มันต้องใช้ความคิด เราต้องทำความรู้จักกับตัวเองค่ะ ต้องรู้ว่าตัวเองชอบอะไร รู้ว่าตัวเองไม่ชอบอะไร รู้ว่าอะไรที่ดีกับตัวเอง อะไรที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ซึ่งจูเลียนเองเนี่ยที่เขาแนะนำมา 5 ข้อเนี่ย แกก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องโฟกัสทุกข้อนะคะ อาจจะเลือกมาสักข้อหนึ่งที่คิดว่ามันตรงกับเราหรือว่าเราอยากจะพัฒนาในจุดเนี้ยก็ลองใช้เวลากับมันโฟกัสแค่ข้อใดข้อหนึ่งสัก 2 อาทิตย์หรือ 1 เดือนนะคะ เชื่อว่ามันจะส่งผลในทางที่ดีกับทุกๆคนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะฟังพอดแคสต์ในแนวนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็ลองไปฟังแล้วก็ติดตามเจเลียนได้ เดี๋ยวจี้จะทิ้งลิงก์นะคะ หรือว่าโซเชียลมีเดียที่เจเลียนเขาทำโดยปกติเนี่ยจี้จะฟังพอดแคสต์ผ่านทาง Spotify นะคะ ซึ่งมันต้องจ่ายรายเดือนนะคะเจเลียนเองเขามี โซเชียลมีเดียนะคะ มี Facebook มี YouTube ที่บางทีแกจะแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งจี้คิดว่ามันเป็น tips เป็นเทคนิคดีๆ แล้วก็เป็น channel ที่ให้พลังบวกกับเราอะค่ะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นทำให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองเพื่อเราเองแล้วก็เพื่อคนที่เรารักด้วย ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากจะฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับ episode อื่นๆ ก็ลองแชร์ความคิดเห็นดูได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ